การแข่งขันทำอาหารระหว่างเชฟผู้ท้าชิงเชฟอัลเบโตเจ้าแห่งรัตติกาลในคราบเชฟกับเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยเชฟชุมพลในโจทย์ฮาโลวีนด้วยวัตถุดิบเครื่องในเชฟยอดฝีมือทั้งสองก็เริ่มปลุกทั้งผีไทยจากป่าช้าและผีฝรั่งจากสุสานออกมาต่อสู้ผ่านเมนูอาหารสุดสยดสยองกันอย่างไม่ยั้งอาหารของเชฟท่านใดจะสามารถตอบโจทย์ความสยดสยองในค่ำคืนวันฮาโลวีนได้มากกว่าต้องมาลุ้นกันครับ
เนี่ยฮะวันนี้ศึกระหว่างผีฝรั่งกับผีไทยนะครับผม
เห็นไหม
นี่แค่นี้ก็ดูน่ากินแล้วนะครับเนี่ย
ครับฝั่งเชฟกระทะเหล็กนะครับก็เอา
เอาเลือด
เลือด
เลือดใส่เข้าไปด้วย
ใส่ลงไป ไอ้ชะ
โอ้โหนี่มันลาบเป็ด
โอ้กลิ่นมาถึงนี่แล้วนะครับเนี่ย
ปักใต้แล้วแบบนี้
เป็นคั่วกลิ้งที่แปลกนะฮะ
ครับเอาเลือดใส่เข้าไปด้วย
ราดเลือดลงไปด้วยนะฮะ
นี่ครับกลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงครับมาตอนนี้ก็ทำริซอตโต้ใส่หญ้า
แล้วก็ริซอตโต้
saffron ด้วยนะครับ
ใส่ saffron
แล้วนั่นเหมือนเห็ดป่ะคะที่ใส่เข้าไป
ติดอยู่ที่ครับผม
คุณชคิดครับ ที่เห็นนะครับตอนนี้เชฟผู้ท้าชิงนะครับกำลังทำรีซอตโต้นะครับเขาเอาข้าวอิตาลีนะครับมาใส่กับน้ำสต๊อกผักนะครับแล้วก็มีหัวหอมใหญ่นะฮะแล้วก็ใส่ saffron ลงไปด้วยก็คือหญ้าฝรั่นนะครับเขาบอกว่าหญ้าฝรั่นเนี่ยนะครับก็จะบำรุงหัวใจแล้วก็ถือว่าบำรุงกำลังทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งในเมนูข้าวอิตาเลียนเคียงไตลูกวัวแล้วครับ
ไตลูก
อ๋อ
อ๋อนี่ที่ใส่ไปคือ
วัว
โอเค
ไตลูกวัวครับ
ไตลูกวัว
อ๋อ
แต่ saffron แล้วก็ภาษาไทยว่าหญ้าฝรั่นนี่ความจริงไม่ใช่หญ้านะครับ
อืม
เป็นเกสรดอกไม
เกสรดอกไม้
้ นะ
มาแล้วครับทางเชฟกระทะเหล็กครับ
เชฟชุมพล
จับหลุด
กำลังจะ
เอา
จับหลุดนะฮะมือไม้สั่น
ตับมาเสียบด้วยตะไคร้ฮ
ฮะ
นี่
นั่นอะไรเส้น
ะ
เอาเครื่องในครับนะครับทั้งหมดเสียบลงไปในต้นตะไคร้นะครับ
จี้หรืออะไรเครื่องในนะฮะ ฮะ
ก้านตะไคร้
ทำเหมือนเป็นคาบับหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เป็น skewer
แหม่
นี่อะไรดม
อ่ะ
เช็คดมดูดมอะไรครับ
ทำไปดมไปอะไร
นี่อะไร
อ๋อปลาเค็ม
อะคะ
ปลาเค็ม
ครับปลาเค็มครับ
เอ็ม
ดมปั๊บแกจะรู้เลยนะครับว่า
อ๋อใช่ปลาเค็ม
ว่า
เค็มขนาดไหน
กำลังมันเชฟชุมพล
กลับมานะครับนี่ครับทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
มีแอปเปิลเอาไปอบมานะฮะแล้วตักเฉพาะตรงเอา
เชฟ ครับ
จาก
นี่เอาแกนแล้วเอาเฉพาะเนื้อ
เอาแกนออกแล้วเฉพาะเนื้อครับ
นี่มันจะหวานฮะเนื้อจะหวานมาก
ไม่ได้แล้วนะฮะ
นี่มาแล้วฮะเขาเก็บปากหม้อนะครับ
ถ้าเกิดปลาหม้อ
ของทางผู้ช่วยเชฟกระทะเหล็กนะครับนี่ดูครับ
จะเป็นตัวมันนี่อย่างตัวแรกนี่ยังไม่ค่อยสวย
ยังไม่เป็นครับแป้งไม่สวยเท่าไหร่
ไม่สวยนะอาจจะต้องได้แล้วม้วนเข้าไป
ไม่สวย ได้
สงสัยเจตนาให้ทำอย่างนี้ป่ะ
นะฮะ เนี่ยครับ
เหลือเวลาอีก 30 นาที
เครื่อง
30 นาที
ครับ
30 minutes left ครับตอนนี้กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
แล้วฮะ
ครับตอนนี้เขาเรียกว่าโรงศพตับเป็ดนะครับผมก็
สุสาน
สุสานตับเป็ดนะครับผมก็ลงมา
สุสาน
ใช่ไหม
ทอดใน
ฮะ
กระทะเรียบร้อยแล้ว
ในกระทะ
เครื่องเทศอันนั้นคืออะไรคะ
ในนั้นก็จะมี ไทม์นะครับ
ใบไทย
มีทาง
ส่วนใหญ่จะใส่ไทม์โรสแมรี่นะครับที่คุณอัลเบโตชอบทำนะครับสดๆแล้วใส่ไปกับน้ำมันเลย
ครับ โอ้โหน่ากินมากครับน่ากินมากทางเชฟกระทะเหล็กครับนั่นคือโฟกราครับมาแล้ว
พวกเรา
ว้าว
อันนี้เห็นแล้วอยากกินค่ะ
อันนี้เห็นแล้วอยากกินนะครับผม
อันนี้เห็นแล้วอยากกิน
นี่เป็นของฝั่งเชฟกระทะเหล็กเรานะ
เดี๋ยวฮะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โห
นะ
โอ้
โอ้
นี่
สีสวย
สีสวย
ได้ที่
ครับทอดเก่งมากคร
มาก
พอดี
ับ
สุดยอด
แล้วไฟต้องเบา
นี่ใส่อะไรเข้าไปโอ้โห
ใส่เครื่องแกงเข้าไปฮะใส่เครื่องแกง
ๆใส่เครื่องแกง
ใส่เครื่องแกงเข้าไปฟากราไฮโซอะค่ะ
ใช่ผมว่าแกคงจะทำอะไรให้เราดูที่แบบเรานึกไม่ถึงนะฮะตอนนี้
ครับ
อ้าวมาทางเชฟผู้ท้าชิงตอนนี้กำลังซอเทอะไรอยู่เอ่ย
คั่ว
ตับหรือเปล่า
ไต
ไตป่ะฮะเดี๋ยวต้องดู
คุณชกิดครับ
ขุมทรัพย์แวมไพร์หรือเปล่า
ถูกต้องแล้วครับที่เห็นนั่นก็คือไตลูกวัวนั่นเองนะครับผ่าครึ่งแล้วก็เอาเอ็นออกนะครับแล้วก็ผัดด้วยน้ำมันมะกอก flame ด้วยไวน์ขาวนะครับปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยวิปปิ้งครีมดิจองมัสตาร์ดนะครับที่มาจากฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็เคี่ยวจนได้ซอสสีเหลืองทองในเมนูข้าวอิตาเลียนเคียงไตลูกวัวครับ
ทำกับริซอตโต้อะค่ะ
โอเค
ดิจงมัสตาร์ดนี่จะมี grain มีเม็ดเล็กๆด้วยแล้วหอมออกรสเปรี้ยวๆ
มีใช่ มาแล้วครับอันนี้ตอนนี้ครับทางเชฟกระทะเหล็กครับ
ทำอะไรเอ่ย
ก็
แกงบวนหรือเปล่าฮะ
ที่น่าเชื่อ
ใช่ไหมฮะ
แกงบวนครับแกงบวนครับถูกต้องครับ
น่าจะเป็นไปได้น่าจะเป็นไปด้วยฮะ
เกิดมาไม่เคยกินนะคะแกงบวน
เดี๋ยวลองดูครับ
แล้วครับต้อง
ได้
ผมเคยได้ยินแต่เพิ่งจะได้กินก็วันนี้ครับรสชาติจะออกเป็นประมาณไหนพี่ศรีครับ
อร่อยครับ
หวานหวานฮะแล้ว
หวานๆนะครับ
แกงบวนจะไม่มีความเผ็ดเลยหวาน
นี่ก็คือ
ผู้ใหญ่ชอบกินครับ
เส้นจีนะฮะ
ครับ เอาใส่เลือดลงไปด้วยเหรอในแกงบวน
น่ากินมาก เอาเลือดใส่เข้าไปด้วยครับอันนี้จะเป็นเลือดหมูก้อนนะครับ โอ้โหน่ากินมากครับน่ากินมากเชฟผู้ท้าชิงนะครับผมน่าจะมาบีบทำหน้านะครับแบบว่าเป็นท็อปปิ้งของอะไรสักอย่างนะครับอะไรนะครับ
ใส่ไพแวก
คุณชกิดครับ
ครับ
ในถุงเขียวๆนะครับของผู้ช่วยเชฟผู้ท้าชิงนะครับข้างในนั้นก็จะมีฟักทองนะครับแล้วเขาปั่นให้ละเอียดกับน้ำผึ้งละครับเดี๋ยวก็จะใช้ในเมนูหมูสมองแพะนั่นเองครับ
มาทางเชฟกระทะเหล็กกันบ้าง
นี่คือ
เอาไส้นะครับมาคลุกกับเครื่องเทศนะฮะที่
เหมือน
คลุกราก
โขลกไว้
รากผักช
ผักชีกระเทียมพริกไทย
ก็ปลาป่นอีกหรือ
ี
ฮะรากผักชีกระเทียมพริกไทยฮะ
เปล่านะฮะ ตอนนี้เวลาก็กำลังลดลงไปเรื่อยๆนะครับทั้งสองทีมก็ต้องเร่งมือนะครับเพราะว่ายังออกไม่เห็นเป็นรูปร่างเลยสักเมนูเดียวนะครับ
ฮะ ใช่ครับ ผู้ท้าชิงก็ยังง่วนอยู่
ปัญหาล่ะครับว่าผู้ท้าชิงจะเป็นอะไรไหมเนี่ยก็มีริซอตโต้เนี่ยนะครับที่
ยังง่วนอยู่
ครับ
พอจะเห็นบ้างอย่างอื่นยังไม่เห็นนะฮะ
ยังไม่เห็นครับใช่ครับตอนนี้ก็มีคุสคุสนะแต่จริงๆแล้วนี่ก็เท่ากับ2แล้วเท่ากับ2จานแล้ว
ยังเลยครับคุสกำลังคลุกอยู่ แต่ยังไม่ได้จัดจานเลยฮะเนี่ย
เหลือใช่เหลือองค์ประกอบที่เป็นเครื่องในอีกนะเดี๋ยวต้องมาดูว่าเป็นยังไงกลับมาทางเชฟกระทะเหล็กครับ
แผ่นแป้งใช่ไหมฮะเนี่ย
คุณจะคิดครับ
ครับ
ที่เห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กกำลังทำเมนูคั่วกลิ้งผีกระสือนะครับแรงบันดาลใจที่เขาห่อเป็นแบบนี้ก็คือเขาอยากจะทำให้มีรูปร่างคล้ายกับกระเพาะแพะแหละครับ
อ๋อ โอเค
แล้วห่อเป็นแบบตราสังอย่างเงี้ยเหรอฮะ
นี่ครับทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับผม
เริ่มจัดจาน
เริ่มจัดแล้วนะครับพวกผลไม้แห้งหรือเปล่า
เอาอะไรซ่อนไว้อ๋อ
นี่มาแล้วครับ
อยากเอากลับบ้าน
เป็นตุ๊กตาเล็ก
ขอเอากลับบ้านได้ไหม
นี่ฝั่งเชฟกระทะเหล็กครับมาครับนี่ปากหม้อสวยงามครับสวยครับ
ๆได้ครับ เอาละ เอาหม้อแม่นาคหม้อแม่นาค
นี่
ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อแม่นาคเขียนยงยัน
ยันลงยันด้วย
เหลือเวลาอีก15 นาที
เหลือ15 นาทีครับ
เอง
นี่ฝั่งเชฟกระทะเหล็กครับ
นั่นเอาอะไรเอาสะระแหน่ลงไปทอดทั้งกิ่งเลยฮะ
ฮะ
เออทั้ง
เอาเพื่อจะเอาให้น้ำมันหอมนะฮะ
ทั้งสวนเอาทั้งสวนทั้งสวนแล้วก็เอาเนี่ยถุงลงไปทอด
ลงไปแล้วนะฮะ
เล็กๆน้อยๆนะครับ
โอ้โหไฟแรงไปนะครับเนี่ย
เล็กๆน้อยๆนะครับไฟแรงไปหน่อยครับ
ฮะ
แต่แกเอาขึ้นแล้วลงเลยครับเอาลงแล้วขึ้นเลย
ฮะ
ไม่สนใจแล้วครับ
เอาแค่ให้สีมีดอกนะฮะ
เพราะข้างในสุกหมดแล้วครับข้างในสุกหมดแล้วครับนี่ครับกลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงครับ
ผู้ท้าชิงเริ่มจัดการคุสคุสกับปันเชตต้าแล้วฮะ
จัดแล้วนะครับผมเอา
ไอ้ตรงนั้นมันเหมือนไอ้ gravestone
เอาป้ายบอก
นี่ไง
ป้ายบอกนะใช่ไหมฮะ
ว่าตายวันไหนวันไหน
มีหน้าถึงหั่นเป็นเหลี่ยมนะเราถึง
ฮะ
เก็ต
บอก
นี่ครับนี่
แล้ว
อ๋อแล้วก็ทำเป็นลักษณะเหมือนกับหลุมฝังศพ
หลุมฝังศพครับแล้วก็เป็นดินทับอยู่อย่างเงี้ยฮะ
แต่บังเอิญใช้สีสันที่งดงามก็เลยแลดูไม่น่ากลัว
ครับ แต่อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นหลุมฝังศพทหารนะครับ
ดูเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับเอาไส้ลงไปทอดทั้งพวงเลยครับ
ในน้ำมันนั้นก็มีสะระแหน่อยู่
ใช่ครับ
คุณชาคิดครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นเชฟกำลังสาวไส้ยาวๆนะครับนั่นคือไส้อ่อนนะครับแล้วเขาก็เอาไปคลุกกระเทียมพริกไทยนะครับ แล้วก็ทอดจนกลิ่นหอมสีสวยแบบนี้เขาจะนำไปตกแต่งนะครับในเมนูคั่วกลิ้งผีกระสือละครับ
โอเคครับเอ๊ะแสดงว่าผมว่าจานนี้เป็นจานเด็ดของเชฟกระทะเหล็กเราหรือเป่ล่าเพราะ
ใช
ตกลง
ว่าเห็นให้ความสำคัญมาก
ใช่ครับ
ครับมาแล้วครับ
หลายขั้นตอนมากอะค่ะ
ทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
ดีด้วยนะครับ
อ๋อ
โอ้
นี
นี่มีวางดอ่กไม
ยดอกไม้ อ๋อ
้
ครับอันนี้ก็คือ
ใช่ หลุมฝังศพต้องมี
มีสีใช่ฮะ
วางดอกไม้
มี
วางดอกไม
ให้หน่อ้ย
ดอกไม้
มีคนมาเยี่ยมมีคนมาเยี่ยมอ้าวต่อครับนะ
ให้คน
วางอะไรนะ
มี นะฮะ
แมลงโอ้
แมงมุม
มีแมงวันนะครับ
ย โอ้โหย
ไอ้จ้ะ
ฮาโลวีนของจริง
เฮ้ย เฮ้ย
เอาสิ แต่ละคนยอมแพ้กันที่ไหน
ทางด้านเชฟผู้ท้าชิงเจ้าแห่งรัตติกาลในคราบเชฟก็เริ่มไล่เวทมนต์ปลุกผีฝรั่งทั้งสุสานออกมาต่อสู้ด้วยเมนูอาหารกับเชฟกระทะเหล็กได้อย่างน่าพิศวงแล้วงานนี้บทสรุปจะลงเอยอย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ